เงินขายกล้วยผู้สี่สิบบาทเอาขึ้นแล้วนะ เสียเงินร้อยกว่าบาท
พอบ่ลงมันสิไปอยู่ดอก
พอเศร้าหนึ่ง สิเมีย นั่นได้ซ้ำนี่ก็เอาเอาเงินร้อยมาแลกเงินเศร้า ผู้ใดว่าข่อยได้เงินข่อยขายกล้วยแต่บางหันข่อยไปก็สองร้อยแล้ว
ของข้านเด่น หกสี่กับอันสี่สาม
สี่สามสี่หก
ว่าไปสิแลกมาแลกไว้ก็มีเงินอยู่ร้อยหนึ่งมาเอา
เอาไปก็ได้เท่าไหร่
เนี่ยอีสั่นแหละ
เอาเงินร้อยมา
นี่ นี่
ข่อยก็อยากเล่นน้ำอยู่ข่อยเล่นบ่เป็น
หลายคน
เปิดเนาะ
ขอมาแม่
เอาอันกองเสียซื้อ
บ่หลายดอกทีนี้
เปิดเด้อ
โอ้มีเงินสี่ร้อยกว่า
เอาเงินร้อย
หาสาม
อืม
โอ้เสียดายเลขสามเด้
แน่
ก็ได้ที่ละ
อันนี้เงินแรก
มีคอนเทนต์แต่ว่าบ่เป็นหยัง
ได้หาแล้วว่าเอา
ห่อนวัดลมบ่มี
ว่าเป็นสองว่าเป็นหก
ไปเสียเงินเด้ล่ะยายล่ะ
เอาไฟไปยังดับบ่
ส่งถือส่งถือแต่ว่ายังบ่ได้
ดับคือกันเนี่ย มามันดับ
ส่งถือพี่ดีเต้
ผู้น่ะเอาแลกขึ้นมาบัดนี้
อุ้ยโทษเหยียบขอโทษขอโทษหลายๆ
เอาเหยียบกันเถอะเว้ย
เหยียบมันไว้
เหยียบเงินไว้
สามสี่ห้าเดี๋ยวหัน
ห้าสาม มันจะเป็นหาซี่
เอาเอาเหรียญ
หาซี่
เอามาบ่พอ
จุฬา
โอ้ยบ่ละเนาะเอาขึ้นมาเอาไปเศร้าขึ้นมา
หยังอีก
มันเป็นหาหกครบข้างกันแน่
เป็นเงินแต่สามกู ติดสามสอง
หาหาสาม
ห้าหนึ่ง
หกสามห้าสามหกสาม
เอา
สองสองสาม สองเดียว
เปิดทุ่มมาพ่อไป
สี่ห้าหก
พอแล้ว
สี่สองเดียว
หก
สาม
สาม
สอง
สาม
เอ้ยสามสองดอก
เก็บเอาไหม
เก็บเอายังบ่พอ
เก็บเอาไหมหลายขวดไปเบิดเลย
เห็นหกไปดีใจแล้วใส่หกหาหกสี่ไหม คันเต็งคือ
หกสามสาม
แลกเหรียญหามาน้อง โอ้ม่วนตัว
ทหารติ
หกสาม
สองร้อยแล้ว
เออ
วันนี้เรา
ติงหก
แต่ วันนี้เราไปกิน
หกสามสาม
สามสอง
นี่จะดอกน้ำพวก
หกมี
มันคือมักคือแท้
หกกับหกสอง
มันบอกมันพักอะไร
สาม
ได้จะพาไปนี่
หกห้าเต็งหก
ได้หลายขายแต่แบตมันหน่อย จะได้อยู่โดดเติบ
หกสามเท่าไหร่
เดี๋ยวก็บอกสี่สามชนะ
หกสองกัน ยืมนี่เด้อนี่ของอันนี้เขาเด้อ
<laughs> ยืมเด้อดิ
ยืมหัวทหารกู
ยืมทหาร
สี่เอียวสอง
อ้าวสี่สองออกโตกู
มักสองเดียว
เอาไปท่อง นี่เตียเออ
เอาเงินทหารเราขึ้นไป เอามันแม่นบ่ยืมห้าบาทแม่
โอ้
หงายหลังแล้วไง
ห้าบาทก่อน
เอ้ยมักสอง
สี่สองเอียวหัน
อันเขาเล่นในโทรศัพท์เนาะ
อืม
บัดเขาเล่นไหม
เปิดปั๊บเตะ
สามสี่
เจ้าของว่าบ่ได้ก็ถือปานนั้นไหม
หมายถึงว่าเฮาเบิ่งไปแบบ
ติดตาม
ถ่ายถ่ายนำเขาติ
อืม สี่สองเอียวติน้องหั่น
อืม มันจะเป็นสามเอียวนั่นแหละ
เดี๋ยวลาเขาคือบ่ค่อยยิ้มเลยมื้อนี้
เป็นสามเอียว
หน้าบ่ยิ้ม
สี่สอง
มึงขันไปลงสีตามน้ำเขานี่มันจะบ่ออกซะเลย
จึงว่าสักกูบ่ลงดอกตานี่
เดี๋ยวลูก น้องหกหาก็ได้
เอาจอยสิเฮ็ดให้เบิ่ง
เสียเปิดไว้แบบ
ว่าจะขึ้นมาพี่ดิ
หกหาสาม
ติงหก แม่นจะมักหกอยู่
นั่นมาเราไป
สามห้าหก
นั่นเห็นบ่
นั่น
เห็นบ่
เย้ยมาลงน้ำแม่นี่
ย่าง
นะ
ไปยี่สอง
บ่ซ้อม
สองได้ถึงเบิด
หกหาสามแม่เต็มเต็มเลยเอาตัวเอง
อร่อย
บ่จักเทียติ ต้นบ่ขึ้น
เรียบบ่สองร้อย
เงินขายกล้วยกูสี่สิบบาทก็เอาคืนแล้วนะ
แค่นเป็นได้สองร้อยคุณเด้น่ะ
ได้สองร้อยกว่าเพิ่นแล้ว
ไอ้ติ่งสามบ่เอาไหม
ไปขึ้นอีโตงสิได้
เมื่อขึ้นสามเอียวก็ขึ้นสามหก หาสามเอียวกันแค่แน่ อันแรก
ประเทศนี้สิไปทางพุ่น
หนีกัน
เอาขอบ่ลงมันสิไปอยู่ดอกขอบ่ลง
ขอจักเศร้าเนี่ย เสียเงินร้อยกว่าบาทขอ
ขอบ่ลงมันสิไปอยู่ดอก
ขอเศร้าหนึ่ง สิเนี่ย นั่นได้ซ้ำนี่ก็เอาเอาเงินร้อยมาแลกเงินเศร้า
ก็ย้ายข่อยในหัวเขาเสียงไปในกล้องเลยข่อยบ่อยากเสียงกับของเขา
หกสี่สามกันนะ
เป็นห้า
แต่ยายใบตัวนั้นน่ะ
ติ่งต่ำ
แดกแน่แดกแน่แดกแน่เอาหาสามเดียว
มักต่ำผู้เดียว
ได้แล้วเช้าหนึงกันบ่
ทำใส่